ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป ห้าร้อย เมตร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามรับชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ขอบคุณความร่วมมือประชาชนทุกภาคส่วน พร้อมให้กำลังใจผู้ติดเชื้อ ส่วนผลการสอบสวนโรคพบเพิ่มหนึ่งราย ยอดรวมผู้ติดเชื้อ สิบแปด ราย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายภัคพงษ์ ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์เพชรเลิก แทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการ ร่วมประชุมคณะกรรมการ โรคติดต่อ จังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุม สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดเพชรบุรีนายภัคพงษ์ ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวขอบคุณประชาชนทุกภาคส่วนในการให้ความร่วมมือของแต่ละบุคคล ป้องกันรัดกุม พร้อมให้กำลังใจให้ผู้ติดเชื้อหายเร็ววัน ยืนยันทุกคนอยู่ในอาการปลอดภัย ไม่มีรายใดแสดงอาการรุนแรง และผลการสอบสวนโรคผู้สัมผัสเสี่ยงสูง พบเพิ่มหนึ่งราย ยอดรวมผู้ติดเชื้อ สิบแปด ราย นอกจากนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้ขอให้ผู้ที่จะออกจากบ้าน สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง เพชรบุรีเป็นพื้นที่สวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และห้ามการกระทำการใดๆ ขัดต่อมาตรการป้องกันโรค เพื่อร่วมกันให้ชาวเพชรบุรีปลอดเชื้อ สำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำจังหวัดเพชรบุรี ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เพิ่ม หนึ่ง ราย รวมจำนวนสะสม สิบแปด ราย ในส่วนรายที่เพิ่มล่าสุดเป็นเพศหญิง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวไร่สะท้อน อำเภอบ้านลาด เป็นเพื่อนกับรายที่ สิบหก ขณะนี้เพชรบุรีมีผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคจำนวน สามพันแปดสิบสอง ราย ไม่พบเชื้อจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบหก ราย กำลังรอผล สองพันสามร้อยแปด ราย พบผู้ติดเชื้อรวม สิบแปด ราย ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ขอให้พี่น้องประชาชน สวมหน้ากากอนามัย ป้องกันเข้มทุกมาตรการ อย่าประมาท ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีรุกหนัก ตั้งด่านสกัดตรวจคัดกรอง ทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ถึงมาตรการลดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่จุดด่านตรวจคัดกรอง อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี กล่าวว่า แนวทางทุกมาตรการคุมเข้ม ประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะหยุดเชื้อในพื้นที่เพชรบุรี การจัดตั้งด่าน จุดสกัด คัดกรอง มุ้งค้นหาในเชิงรุก ในพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อ ทุกเส้นทางเข้าออก ทางผ่านในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ร่วมป้องกันการแพร่ระบาด ห้ามประชาชนเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายผนึกกำลัง เปิดด่านตรวจ คัดกรองกลุ่มเสี่ยง วัดอุณหภูมิ ผู้ที่เดินทางเข้าออกในเส้นทางสำคัญ และเข้มในการตรวจรถคอกขนสินค้า พร้อมมอบหน้ากากอนามัยให้ผู้ที่สัญจรด้วย เพื่อร่วมกันลดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า และมอบน้ำดื่ม อุปกรณ์ในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้เจ้าหน้าที่ในแต่ละด่านด้วย สำหรับจุดตั้งด่านคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ พื้นที่อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี มีดังนี้ หนึ่ง ด่านตรวจคัดกรองหน้าสถานีตำรวจภูธรบางตะบูน ตำบลบางตะบูน สอง ด่านตรวจคัดกรองหน้าวัดบางหอ ตำบลบางครก สาม ด่านตรวจคัดกรองสามแยกวัดเขาตะเคา ตำบลบางครก สี่ ด่านตรวจคัดกรองสามแยกบางแก้ว ตำบลบางแก้ว ห้า ด่านตรวจคัดกรองสี่แยกป้อมตำรวจ ตำบลท่าแร้งออก หก ด่านตรวจคัดกรองหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมผักเบี้ย ตำบลแหลมผักเบี้ย เจ็ด ด่านตรวจคัดกรองสามแยกตลาดดอนผิงแดด ตำบลบางขุนไทร วิทยาลัยอาชีวศึกษาเปิดจำหน่ายเค้กและคุกกี้ให้กับประชาชนทั่วไปได้เลือกซื้อ เพื่อนำไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ สำหรับการจัดสัปดาห์เค้กปีใหม่ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีได้ดำเนินการมาแล้ว ยี่สิบ ปี ซึ่งที่ผ่านมาการจัดงานสัปดาห์เค้กถือว่าประสบความสำเร็จ ดังนั้นในปีนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีจึงจัดกิจกรรมขึ้นอีก โดยมีนายวรากร ชยุติกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี และคณะครูนักเรียน นักศึกษาจากทุกสาขาวิชา ร่วมกันดำเนินกิจกรรม ด้วยการแบ่งหน้าที่ตามความถนัดของแต่ละสาขาวิชา โดยเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนภาคทฤษฎีสู่การปฏิบัติ ภายใต้การดูแลของอาจารย์ในแต่ละสาขาวิชา โดยในปีนี้ขนมเค้กมีรสวานิลา กาแฟ และช็อกโกแลต จะจำหน่ายในราคาปอนด์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนคุกกี้จะมีรสเนยสด เนยถั่ว กาแฟ และคอนเฟลก ราคากล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ได้เลือกใช้วัตถุดิบระดับเกรด เอ ที่เน้นความสะอาด และมีรสชาติอร่อย ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยได้เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา บริเวณเต็นท์หน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถสั่งจองเค้กได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า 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 เจ็ด ในวันและเวลาราชการ นอกจากนี้เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจ ซื้อสินค้าที่วางจำหน่าย ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ได้จัดกิจกรรมชิงโชค เพื่อร่วมรุ้นรางวัลกับทางวิทยาลัย โดยลูกค้าที่มียอดซื้อสินค้าตั้งแต่ ห้าร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับโชค รับของรางวัลที่ระลึกกลับบ้านอีกด้วย เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายกันบริเวณสี่แยกสัญญาณไฟโรงเรียนเซนต์โยเซฟ บาดเจ็บสาหัส เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจเอกสารัตน์ เภาศรี รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธร เมืองเพชรบุรี ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายกัน ที่บริเวณสี่แยกสัญญาณไฟโรงเรียนเซนต์โยเซฟ ตำบลหนองสโหน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ อาการสาหัส จึงนำกำลังรุดไปตรวจสอบ พร้อมประสานงานหน่วยกู้ชีพ โรงพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรี ร่วมสนับสนุน ในที่เกิดเหตุ พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ไม่ทราบชื่อสกุลและอายุ สวมใส่เสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงิน ใส่กางเกงขายาวสีดำ นอนคว่ำหน้าหมดสติอยู่กลางถนน เจ้าหน้าที่กู้ชีพได้เร่งให้การช่วยเหลือ เคลื่อนย้ายส่งรักษาที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรี โดยในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บ เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีแดง หมายเลขทะเบียน กไก่วแหวนขอไข่ หนึ่งเก้าศูนย์ เพชรบุรี จอดอยู่ริมถนน ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีสีขาว ยี่ห้อฮอนด้าสกูปปี้ หมายเลขทะเบียน ขอไข่คอควายวแหวน หกศูนย์เจ็ด เพชรบุรี ทราบชื่อผู้ขับขี่คือนายธนกฤษบัวงาม อายุ สามสิบแปด ปี ชาวกรุงเทพ ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายเล็กน้อย นายนพเดชเนียมไทย อายุ ยี่สิบสอง ปี พลเมืองดี ผู้พบเห็นเหตุการณ์ เล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนเห็นรถจักรยานยนต์นายธนกฤษกำลังจอดติดไฟแดงอยู่ จู่ๆมีรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งขับมาจากด้านหลัง โดยที่ไม่ชะลอความเร็วและไม่เบรก ก่อนที่จะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายธนกฤษอย่างจัง จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป ห้าร้อย เมตร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำนักงานจัดหางานเพชรบุรีนะคะ มีภารกิจหลายด้านค่ะที่เราจะต้องแจ้งให้ประชาชนนะคะได้รับข่าวสารแต่ทีเนี้ยข่าวสารหนึ่งก็คือจะเป็นข่าวสารในเรื่องของการบริหารจัดการต่างด้าวการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นภารกิจหนึ่งที่คนไทยห่วงใยว่าอาชีพเนี้ยทำไมอ่ะเวลาคนว่างงานโควิดแล้วทำไมถึงยังให้ต่างด้าวทำงานอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็เป็นห่วงว่าทำไมไม่จ้างคนไทยทำไมไม่จ้างคนไทยแต่ทีเนี้ยเราก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้ว่างานอะไรบ้างที่เราหวงสงวนไว้ไว้ให้คนไทยเพื่อเป็นการที่จะอนุรักษ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและเก็บอาชีพนี้ไว้ให้กับคนไทยนะคะตรงเนี้ยเราจึงได้มีการอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าได้รู้ว่าอาชีพอะไรที่เราสงวนไว้ให้ท่านนะคะไว้ให้คนไทยทั้งหมดอาชีพอะไรที่เราให้คนไทยทำได้ซึ่งเดิมนะคะประกาศเนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของงานห้ามเรามีทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีสองห้าสองสองมีทั้งหมดสามสิบเก้าอาชีพแต่สามสิบเก้าอาชีพท่านรู้ไหมคะว่ามันมีบางอาชีพที่คนไทยไม่ทำอย่างเช่นอาชีพกรรมกร ประมงก็ไม่มีคนไทยทำอันนี้นะคะเขาจึงมีการปรับเปลี่ยนนะคะการปรับเปลี่ยนว่าอาชีพเนี้ยยกให้คนต่างด้าวไปทำเลยแต่การที่จะให้ทำมีเงื่อนไขว่าจะทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นณตอนนี้จากเดิมสามสิบเก้าอาชีพเราเปลี่ยนมาเป็นสี่สิบอาชีพเพราะเนื่องจากมีข้อเรียกร้องอย่างเช่นว่าอะไรคะประมงไม่มีคนไทยทำแน่นอนไม่มีใครลงทะเลแน่นอนเพราะอดหลับอดนอนกลางดึกกลางดื่นอย่างเงี้ยนะคะหรืองานอะไรคะเลือกปลาคัดปลาแยกปลาหรือยืนนานๆในงานโรงงานเพราะอะไรคนไทยเราเป็นไงคะการศึกษาสูงขึ้นเรียนมากขึ้นจบป.ตรีป.โทกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะทำงาน สาม ดี หรืองานสกปรกแบบนี้เราไม่ทำกันดังนั้นจึงมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ประกาศงานห้ามเพิ่มขึ้นมานะคะโดยมีเงื่อนไขว่าอย่างเช่นมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบบัญชีสี่สิบอาชีพนะคะซึ่งเป็นบัญชีใหม่ บัญชีใหม่เนี้ยเราจะมีเลยว่าอะไรที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ห้ามต่างด้าวทำเด็ดขาดเนี่ยคือบัญชีที่หนึ่งจะมียี่สิบเจ็ดอาชีพ อย่างเช่น เร่ขายของหน้าเร่ขายสินค้าเราก็ไม่ให้อันนี้ค่ะนี่นี่คือเป็นสี่สิบบัญชีแรกเดี๋ยวเราจะลงมาลงรายละเอียดกันว่ายี่สิบเจ็ดอาชีพที่ห้ามห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเราต้องเก็บไว้อย่างเช่นมัคคุเทศก์เรารู้ดีที่สุดว่ามัคคุเทศก์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาต้องเราต้องเก็บอาชีพนี้ไว้กับให้คนไทยนะคะและต่อไปก็คือบัญชีที่สองบัญชีที่สองนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงของ อี อี ซี สิบประเทศเราตกลงกันตัวเนี้ยเราต้องรักษามาตรฐานไว้นะคะว่าอนุรักษ์ไว้ให้คนไทยอะไรบ้างจริงๆเรามีการทำเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราเก็บสามอาชีพเนี้ยที่เราตกลงกับสิบประเทศได้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างแล้วรายบัญชีที่สามก็เป็นบัญชีแปดอาชีพนะคะมีแปดอาชีพก็คืออาชีพเนี้ยจะสามารถให้คนต่างด้าวสามสัญชาตินะคะรวมทั้งอีกสัญชาติหนึ่งก็คือเวียดนามนะคะที่จะเข้ามาได้แต่ต้องเข้ามาโดยเงื่อนไขของ เอ็ม โอ ยู ที่สามารถทำงานในอาชีพนี้ได้ แล้วบัญชีที่สี่มีทั้งหมดแปดอาชีพนะคะบัญชีที่สามมีมีแปดนะคะมีทั้งหมดแปด แปดอาชีพแต่บัญชีที่สี่มีเพียงสองอาชีพที่เราเคยให้เดิมอยู่แล้วสามสัญชาติเนี่ยก็คือกรรมกร กรรมกรแต่เมื่อก่อนมีคนรับใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนรับใช้เนื่องจากมีการข้อเรียกร้องว่าคนไทยทิ้งร้านไว้แล้วให้คนต่างด้าวขายอะไรเงี้ยอ่าก็เลยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นการแบบขายขายสินค้าหน้าร้านนะคะขายสินค้าหน้าร้านเนี่ยคือเป็นอาชีพที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องเข้าใจว่า อะไรที่ให้ได้ ให้ได้แบบมีเงื่อนไขแล้วนายจ้างต้องทำยังไงในการจะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นกรรมกรจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยที่ให้ได้เนี่ยต้องทำอย่างไรทำแบบไหนและอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดเราจะทำยังไงเพื่อสงวนสิทธิ์คนไทยไว้ให้ให้คนไทยเนี่ยไว้ทำงานอย่างเช่นเหมือนอะไรคะเร่ขายสินค้าพวกเราเนี่ยขายตรงไหนก็ได้คนไทยขายตรงไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าเวียดนามพม่าที่เดินขายสินค้าของเป็นของตัวเองกิจการของตัวเองอันนี้ไม่ได้เราต้องสงวนไว้อย่างเช่นการเจียระไนเพชรพลอยหรือแม้กระทั่งนวดแผนไทย นวดแผนไทยเราก็ต้องเก็บไว้เพราะอะไรคะนวดแผนไทยมันเป็นสิ่งที่คนไทยได้คิดมาเหมือนจากวัดโพเนี่ยโอ้โหถ้าดัดฤาษีดัดตนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องเก็บไว้ให้พวกเราลูกหลานไทยเก็บไว้ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องรับทราบนะคะ นี่คือความมั่นคงของชาตินี่คือความที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยอาชีพทั้งหลายถ้าทุกคนสงวนไว้ว่านี่ของเราถ้ารู้เบาะแสหรือใครทำที่ไม่ถูกต้องท่านต้องแจ้งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลของแต่ละอาชีพว่าอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างแล้วท่านต้องคิดเลยนะคะตรงเนี้ยเราต้องสงวนไว้ไว้ให้ลูกหลานเราวันนี้เราอาจจะปล่อยปละละเลยแต่ต่อไปเราต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานเราสถานการณ์โควิดไม่รู้จะมีอีกยาวนานแค่ไหนดังนั้นการขายของหน้าร้านการที่จะเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรือนายหน้านายหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะที่ต่างด้าวสามสัญชาติมาแอบลักลอบทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนไว้ขอให้คนเมืองเพชรรักษาอาชีพไว้เพราะคนไทยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนไทยด้วยกันว่าอาชีพไหนที่เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนนะคะขอให้ทุกท่านดูแลในเรื่องของอาชีพที่เราต้องสงวนไว้อาชีพที่เราต้องให้ถ้าเราไม่รู้จะเราจะรักษาอาชีพของเราไม่ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะเป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาดตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ขับขี่ยานยนต์การขายทอดตลาดเจียระไนเพชรพลอยงานเสริมสวยงานทอผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมืองานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะเครื่องถมการทำเงินทองนาคการทำร่มการทำลงหินตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือพระพุทธรูปทำร่มนายหน้าตัวแทนนวดแผนไทยมวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้างานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหมงานเลขานุการงานบริการทางกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเช่นถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูปพระพุทธรูปของอะไรคะพระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะท่านหลับตาท่านจะเหมือนกับทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันพระพุทธรูปยังแตกต่างกันเหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะเพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคงถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยงช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกันเขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นอาชีพของการอะไรคะนวดแผนไทยมักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทยการนวดสปามีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสานแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลายและในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวนถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรีมีเพราะอะไรคะเพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมาซึ่งใครก็เล่าไม่ได้เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทยมัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไงอันนี้แหละค่ะเป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจเร่ขายสินค้าก็เหมือนกันต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้นถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ยี่สิบเจ็ดอาชีพไว้แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะเราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่สอง บัญชีที่สองเนี่ยนะคะจะมีเพียงสามอาชีพแต่สามอาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมดสิบประเทศ สิบประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน อี อี ซี เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพแปดอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่งคำว่าเจ็ดบวกหนึ่งก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็นสิบอาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ยสามอาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ระหว่างสิบประเทศก็คือ มีสามอาชีพหนึ่งเป็นบัญชีบัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของสิบอาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของสิบประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งสามสถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์ วิศวะ มีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพ ซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจน ดังนั้นและมีข้อตกลงของสิบประเทศ ซึ่งสิบประเทศยอมรับแล้ว แล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้งสามวิชาชีพ จึงกำหนดไว้ให้สิบประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้ แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้ที่เป็น อี ซี นะคะ